ชีวิตหลังเป็นพ่อบ้านเต็มตัว โน้ตวัชรบูล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นคือ โน๊ตวัชรบูล ลี้สุวรรณ เกิดวันที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2524 ปัจจุบันอายุ 41 ปี เป็นนักแสดงชาวไทย และเคยเป็น VG ทาง MTV Thailand ปัจจุบันเป็นนักแสดงในสังกัดช่องหลากสี ด้านชีวิตรัก โน้ตสละโสดอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากคบหาดูใจกับแฟนสาวที่ชื่อกุ้ง มาได้ 2 ปี และพิธีวิวาห์ที่ผ่านไปอย่างเงียบๆและเรียบง่าย ซึ่งเจ้าตัวเองก็เพิ่งโพสต์ข้อความรวมถึงรูปภาพในชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้แฟนๆได้ชมกันด้วยในอินสตาแกรมสำหรับบทบาทใหม่ที่เพิ่มเข้ามา คือการเป็นหัวหน้าครอบครัว โดยโน้ตได้โพสต์ข้อความไว้ว่า สวัสดีครับ ผมวัชรบูล ลี้สุวรรณ ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนผมด้วยดีมาตลอด ไม่ว่าในบทนักแสดงหรือในบทงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม วันนี้ผมมีความยินดีที่จะแจ้งให้ทุกคนทราบว่าเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2562 ผมได้มีบทใหม่เพิ่มขึ้นมา คือการเป็นหัวหน้าครอบครัว ผมได้เข้าพิธีแต่งงานกับผู้หญิงที่ผมรักอย่างถูกต้องตามประเพณีและกฎหมาย ภรรยาผมชื่อคุณกุ้งครับ คุณกุ้งมีพื้นฐานชีวิต ทัศนคติในการดำรงชีวิต และความสนใจในสิ่งต่างๆที่ใกล้เคียงกับผมมาก เราศึกษานิสัยใจคออยู่ประมาณ 2 ปี จึงได้ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมชีวิตหลังแต่งงาน โดยโน้ตเคยให้สัมภาษณ์ว่าเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่อาจจะต้องซักผ้าเองมากขึ้น แล้วก็ล้างจาน ดูแลบ้านช่องมากขึ้น แต่ก่อนอยู่คนเดียวก็จะอีกแบบ คือมันก็ไม่ใช่หน้าที่พ่อบ้านหรอก แต่เราแบ่งกันไว้แล้ว เรื่องล้างจานซักผ้าเป็นหน้าที่ผม ส่วนทำอาหารนี่ภรรยาเป็นคนทำ เพราะผมทำไม่น่ารอดครับ ทางด้านเส้นทางรัก เขาเผยว่าไม่มีอะไร เป็นเพื่อนของเพื่อนครับ พอดีผมชอบออกกำลังกาย แล้วเพื่อนก็เลยแนะนำว่าเพื่อนเขาก็ชอบออกกำลังกายเหมือนกัน ก็เลยแนะนำให้รู้จักกัน แต่ผมว่าคุยกันแล้วทัศนคติตรงกัน ก็เลยตัดสินใจได้ง่ายครับ ว่าจะแต่งงานกันโดยด้านชีวิตรักหลังอยู่กินฉันสามีภรรยาของเขานั้น เขาเล่าต่อด้วยว่าดีครับ ชีวิตดีมีความสุขดีครับ ชีวิตเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ก็ยังนอน 2 ทุ่ม ตื่น 5:30 มาวิ่ง แล้วก็ไปกองถ่ายละครเหมือนเดิม เราบอกเฉพาะญาติและเพื่อนสนิทจริงๆ ที่มาช่วยงาน เราตั้งใจทำงานเล็กๆ คุยกับทางคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองครอบครัวว่าอยากให้งานออกมาเรียบง่าย ด้วยอายุด้วยแหละ หลายอย่างผู้ใหญ่เขาจัดงานดึกๆไม่ไหวแล้ว ด้วยความที่ผมกับภรรยานอน 3 ทุ่มครับ คือเราทั้งคู่นอนเร็วและตื่นเช้า งานดึกนี่ตัดไปได้เลย ง่ายๆครับ แต่เราโอเค ชีวิตแต่งงานเราดีมาก คุณพ่อคุณแม่ก็อายุเยอะแล้ว ของ่ายๆ